สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการศิลป์สร้างทางอาชีพค่ะ ดิฉันบีมพุทธิดาอินุพัฒน์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการ สำหรับรายการศิลป์สร้างทางอาชีพ เราจะพบเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ช่วงเวลานี้ต้องขอต้อนรับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่จากทั้งสองแพลตฟอร์มเลยนะคะ ทั้งในช่องทาง YouTube และแฟนเพจ Facebook ของสถานีวัฒนธรรมค่ะ ไม่ว่าคุณผู้ชมจะรับชมอยู่จากช่องทางไหน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับวิทยากรและทีมงาน และที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดสำหรับแจ้งเตือนข่าวสารดีๆจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ที่จะนำมาถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้รับชมกันผ่านทางช่องสถานีวัฒนธรรมนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะ Thai Discovery New Thai Dish for New Gen โดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมค่ะ นำเมนูอาหารไทยที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ และเมนูไทยดั้งเดิมที่หารับประทานได้ยากในปัจจุบันค่ะ มารังสรรค์เป็นเมนูใหม่ๆ ปรับรสชาติอาหารให้เข้ากับรสนิยมกลุ่มคนรุ่นใหม่ค่ะ เพื่อมุ่งเน้นที่จะผลักดันให้คนรุ่นใหม่นะคะ รวมไปถึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ให้หันมารับประทานอาหารไทยดั้งเดิมให้มากขึ้น และในรายการของเราในวันนี้ค่ะ จะมานำเมนูข้าวแช่ค่ะ มานำเสนอในรูปแบบที่สวยงามน่ารับประทาน เพื่อให้สามารถเข้าถึงได้ง่าย รับประทานได้ง่ายขึ้น รสชาติเนี่ยดั้งเดิม หน้าตาเดิมๆ ให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นค่ะ เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของคนรุ่นใหม่นั่นเองค่ะ กับเมนูข้าวแช่รามัญนั่นเองค่ะ ช่วงเวลานี้ขอต้อนรับคุณสุภาสินีจำสองหรือว่าพี่แมว และคุณพจนาผ่องพุทธหรือว่าพี่อุ๋ยค่ะ สวัสดีค่
ค่ะสวัส
สวัสดี
ะ
ดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยถึงเมนูข้าวแช่รามัญกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับเมนูนี้
ค่ะใช่
อยากจะให้พี่แมวกับพี่อุ๋ยช่วยแนะนำตัวให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันอีกสักครั้งได้ไหมคะ
ค่ะสวัสดีค่ะสุภาสินีจำสองนะคะร้านปิ่นโตนามิตาลค่ะเจ้าของร้านค่ะ
ค่ะพจนาผ่องพุธค่ะเออพี่อุ๋ยค่ะแม่ครัวค่ะร้านปิ่นโตนามีตาลค่ะ
พี่อุ๋ย อืมเจ้าของร้านและหัวหน้าแม่ครัวจากร้านปิ่นโตนามีตาลมาเองเลยค่ะ วันนี้
ค่ะ
ก่อนที่เราจะลงลึกถึงเมนูพิเศษนี้ อยากให้แนะนำก่อนค่ะว่าที่ร้านปิ่นโตนามีตาลเนี่ยปกติแล้วขายอาหารประเภทไหนบ้างคะ
ค่ะเรามีละอ่าเราขายข้าวแกงใต้นะคะมีข้าวแกงใต้มีตามสั่งมีเซตขนมจีนมีส้มตำค่ะ
ขายอาหารใต้แล้วทำไมวันนี้ถึงได้มานำเสนอเมนูข้าวแช่ แล้วเมนูข้าวแช่ของเราเนี่ยแตกต่างจากข้าวแช่ที่อื่นๆยังไงอะคะ
ค่ะข้าวแช่ของเราเป็นข้าวแช่รามัญนะคะ
ค่ะ
อ่าจะแตกต่างตรงที่ว่าอ่ากับข้าวจะต่างกัน
อืม ปกติเนี่ยข้าวแช่ทั่วไปที่เราเห็นเนี่ยมันมันต่างจากข้าวแช่รามัญยังไงอะคะ
เอ่อกับข้าวอะค่ะกับข้าวจะต่างกันนะคะกับข้าวแต่ละที่จะไม่เหมือนกัน ก็คือตัวกับข้าว
อ๋อ คือข้าวแช่เนี่ยมันจะมีแบบข้าวแช่ธรรมดาของเราจะเป็นข้าวแช่รามัญ
อ่า ค่ะก็คือของเราก็จะเป็นข้าวแช่รามัญจะต่างที่เอ่อกับข้าวบางตัวของข้าวแช่ของภาคกลางบางตัวจะไม่มีแต่ของเราก็จะมี
อืม วันนี้เดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักกับกับข้าวต่างๆ ในเมนูข้าวแช่รามัญรวมไปถึงเทคนิควิธีการทำและที่สำคัญค่ะ วิธีการทานด้วย ไม่เหมือนการทานข้าวต้มทั่วไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เลยเขาจะมีกระบวนการทานที่มันถูกต้องสำหรับการทานข้าวแช่ โดยเฉพาะข้าวแช่รามัญเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราไปติดตามกันค่ะ อยากจะให้แนะนำหน่อยได้ไหมคะว่า กับข้าวที่อยู่ในเมนูข้าวแช่รามัญเนี่ยมีกับข้าวอะไรบ้างคะ
ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวให้น้องอุ๋ยแนะนำนะคะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นหมูฝอยนะคะ
หมูฝอยหนึ่งในกับข้าวของ
ค่ะ ค่ะ ข้าวแช่
เอ่อข้าวแช่รามัญ
ค่ะ อันนี้เป็นปลาหวาน
ปลาหวาน
ค่ะอัน
เป็นปลาป่นใช่ไหมคะ
ปลาป่นปลาป่นปลาหวาน
อ่า
อันนี้เป็นลูกกะปิทอด
ฮะเอากะปิไปทอดเหรอคะ
ลูก เอ่อมีส่วนผสมหลายอย่างค่ะจ้าแล้วก็เอาไปทอดใช่
อืมเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำกัน
ค่ะ
อันนี้อะไรคะ
อันนี้เป็นกระเทียมดองผัดไข่
ค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นไชโป๊หวานผัดไข่เออผัด
ผัด
ผัด
ไชโป๊
น้ำตาล
น้ำตาลใช่
หวานผัดน้ำตาล
ค่ะผัดด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ
ค่ะ
อันนี้ล่ะคะ
อันนี้กะละแม อันนี้ไข่เค็ม
กะละแม ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมี
ส้มโอมีผัก
มีแตงโมแล้วก็ผักต่างๆ
นะนิดนึงค่ะเออ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
และที่สำคัญตรงนี้นั่นก็คือ
ข้าวข้าวแช่
ข้าวแช่ที่
หอม
หอมมากเลยค่ะ
เพราะว่าน้ำเป็นน้ำอบ ควันเทียนค่ะ
อืม หลักทั้งหมดเนี้ยก็คือเมเมนูอาหารเขาเรียกว่ากับข้าวทั้งหมดเนี่ยตรงตามหลักของข้าวแช่รามัญเลยไหมคะ
ของคนมอญนะคะ
ของคน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
มอญ
มอญแท้
ที่บอกว่ากับข้าวที่มันต่างจากข้าวแช่ทั่วไปเนี่ยมันคืออันไหนอะคะที่มันที่มันต่างกันนะคะเพราะว่าบิมเคยเห็นว่าข้าวแช่ก็มีหมูหวานอ่ะอันนี้มีแล้วอันอื่นล่ะคะที่บอกว่ามันต่างกันคือตรงไหนคะ
ค่ะ
ๆกระเทียมดอง
กระเทียมดองค่ะกระเทียมกระเทียมดองผัดไข่ตัวนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะถ้าเป็นข้าวแช่ภาคกลางเนี่ยเขาจะมีเป็นอ่าหยวก พริกหยวกยัดไส้หมูสับแล้วก็ห่อด้วย ไข่
อ๋อ
ค่ะแต่ของเราจะไม่มีถ้าเป็นข้าวแช่รามัญจะไม่มี
อ
ค่ะก็จะมีเพิ่มมาไข่เค็มแล้วก็จะมีอ่ากะละแม
ืม มีกะละแมเพิ่มมาด้วย
ใช่ค่ะ
นี่คือข้าวแช่รามัญจากร้านปิ่นโตนามีตาลนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ
เมนูอาหารที่เป็นกับข้าวเยอะมากวันนี้เนี่ย พี่อุ๋ยไหวไหมคะมาแชร์เทคนิควิธีการทำให้กับพวกเราได้ดูกันว่า กระบวนการทำกับข้าวต่างๆในข้าวแช่รามัญเนี่ยมีวิธีการทำยังไงบ้าง
ได้ค่ะ
เอาเริ่มจากง่ายๆก่อนเบสิกก่อนค่ะวันนี้จะมาสาธิตเอ่อจะมาเอ่อแนะนำวิธีการทำกระเทียมดอง
กระเทียมดอง ผัดไข่
กระเทียมดองผัดไข่กระเทียมดองนี่คือกระเทียมทั่วไปเลยไหม
ค่ะ ใช่กระเทียมดองทั่วไปค่ะแล้วเราก็มาแกะแกะแล้วก็มาซอยให้เป็นแบบเนี้ยค่ะ
แกะก็คือแกะ
แกะไปแกะกลีบออก
แกะกลีบออกค่ะ
อ๋อก็ต้องแกะเหมือนกับกระเทียม
ใช่
ใช่ค่ะ
ทั่วไปเลยถึงแม้ว่าจะดองแล้วแต่เราก็จะต้องเอามาแกะแล้ว
ใช่แกะกลีบ ใช่
แกะแล้ว
ก็
แล้วก็มาซอยซอยสับๆอย่างนี้
มาสับ สับ
สับแบบนี้แล้วเอาไป
ค่ะไม่ต้องให้ ผัด ใส่ไข่
ผัดยังไงคะลองบอก
ค่ะก็
คร่าวๆหน่อยได้ไหมคะ
เปิดเตานะคะตั้งกระทะเสร็จแล้วใส่น้ำมันนิดหน่อย
ค่ะ
พอแบบติดติดกระทะพอ
อืม
ค่ะแล้วก็เตาะไข่ลงไป
ตอกไข่ลงไป
ผัดไข่ให้แห้งค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ใส่อันนี้กระเทียม
กระเทียมดอง
กระเทียมอันเนี้ยค่ะใส่ลงไป
ใส่ลงไปเลยต้องปรุงรสไหมคะ
ค่ะแล้วก็ ปรุงค่ะปรุงด้วยน้ำตาลทรายแดง
ค่ะ
จ้ะ
แค่นี้เอง
แค่นี้เองค่ะ
แค่มีน้ำมัน
ค่ะ
เอ่อไข่
ค่ะ
แล้วก็กระเทียมดอง
กระเทียม
เพราะว่า
ที่หั่นเรียบร้อย
อันนี้มันจะมีรสชาติของมันอยู่แล้ว
อ๋อเค็มเค็มหวานหวาน
เค็มๆ หวานๆนิดๆค่ะใช่
แล้วก็ผัดเข้าด้วยกันเติมน้ำตาลนิดหน่อย
ค่ะ นิดหน่อยค่ะ
แค่นั้นก็จะได้มาแล้วเป็นกระเทียมดองผัดไข่นั่นเองค่ะยังมีอีกไหมคะ
อันนี้ค่ะ จ้ะ อันนี้ก็อีกอีกอันหนึ่งก็คืออันนี้ค่ะไชโป๊หวาน
ไชโป๊หวาน
ผัดน้ำตาล
ผัดน้ำตาลไชโป๊นี่ต้องเป็นแบบมีเทคนิคการเลือกไชโป๊ไหมคะเพราะบีมเห็นไชโป๊มีแบบหลายสีมากเลยอ่ะบางที่เขาจะแบบ
อันนี้จะออกอ่อนๆหน่อย
อ๋อ
ใช่แล้วมันจะมีหลายแบบจะมีอีกแบบหนึ่งที่มันจะเป็นแผ่นๆอันไม่เราไม่ใช้แบบนั้น
ใช่ค่ะ ต้องไม่ใช้แบบนั้นต้องใช้เป็นแบบ
ใช่เราใช้เป็นฝอย
อ
เป็นฝอย
ค่ะ
เป็น
ค่ะ
ื
ไชโป๊หวาน
ไชโป๊หวาน
ม ไชโป๊หวานอ่ะเราเอามาแล้วก็ไปผัดยังไงอีกคะ
ก็ตั้งกระทะเหมือนเดิมค่ะใส่น้ำมันนิดหน่อยค่ะแล้วก็ ไชโป๊หวานเราจะใช้เป็นน้ำตาลปี๊บ
ค่ะ
ค่ะ
มันต่างจากการใช้น้ำตาลทรายยังไงคะใช้น้ำตาลทรายแทนได้ไหมคะ
ต่างค่ะเพราะว่ามันจะเคลือบ
มันจะมีความเหนียว
ใช่มันจะเหนียวมันจะเคลือบใช
มันจะ อ๋
่
เหนียวแล้วก็สีก็
อ
สีจะสวย
ออกมาสวย ค่ะ
ทวนใหม่อันนี้ตั้งน้ำมันใส่ไชโป๊ลงไป
ค่ะ ยังไม่ใส่ค่ะ
เอายังเหรอคะใส่น้ำมันแล้วใส่อะไรต่อก่อน
<laughs>
ใส่น้ำตาล
คะ
ใส่น้ำตาลปี๊บไปก่อน
น้ำตาลปี๊บ
ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปก่อน
ค่ะ ค่ะละลายแล้วก็ใส่น้ำลงไปนิดนึง
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ให้มันละลายอะค่ะแล้วก็ใส่ไชโป๊
ค่ะ แล้วก็ผัด
ผัดแล้วมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้
จนเหนียวผัดจนเหนียวให้ออกมาเป็น
ค่ะ แห้งคลุกจ้ะ
แบบนี้นี่อยากรู้อย่างอื่นด้วยอะค่ะนอกจากสองอย่างนี้แล้วอธิบายเมนูอื่นคร่าวๆอีกได้ไหมคะขอเริ่มจากอ่ะทั่วไปเลยหมูฝอยหมูฝอยนี้ต้องทำเองไหมคะ หรือว่าสามารถหาซื้อสำเร็จรูปได้เลย
หมู ค่ะ
เอ่อถ้าช่วงจังหวะที่ทำไม่ทันเราก็จะซื้อสำเร็จรูป
อ
ค่ะแต่ถ้าทำทันก็เอ่อแต่ส่วนใหญ่ก็จะซื้อสำเร็จรูปมา
ืม ค่ะ
เพราะว่ามันจำนวนเยอะ ค่ะ
ค่ะ
ที่ทำที่ทำที่ร้านก็จะมีลูกกะปิทอดอะค่ะเราจะทำเอง
อาหมูฝอยหาซื้อได้ทั่วไปเลย ลูกกะปิทอดเป็นยังไงคะอันเนี้ยที่บิมงงมากๆเลยอะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวให้แม่ครัวเนี่ย
ค่ะก็
เนอะ
ส่วนผสมนะคะก็จะมีตะไคร้
ค่ะ ตะไคร้
ค่ะมีกระชาย
กระชาย
มีข่า
ค่ะ
กะปิแล้วก็
กะปิ
ปลาดุกอะค่ะเราเอาปลาดุกไปย่าง
เนื้อ เนื้อปลา
ค่ะ
ไปย่างให้แห้งค่ะแล้วก็มาแกะเอาแต่เนื้อแล้วก็เอาทุกอย่าง
โขลกรวมกัน
มาโขลกรวมกันแล้วก็ไปผัดปรุงรส
อืม เอาไปผัดปรุงรส
ค่ะ
เมื่อกี้ที่บีมฟังอ่ะมันมีสมุนไพรเยอะมากเลยขออีกทีหนึ่ง
ใช่สมุนไพร
ใช่ค่ะ
ได้ไหมคะ
มีกระชาย
ตะไคร้กระชาย
ตะไคร้ข่า
ตะไคร้ข่า
เอ่อกะปิ
อ๋อแล้วก็เอาปลาดุก
ค่ะแล้วก็ปลาดุกย่างมันจะหอมค่ะ
เอาเนื้อปลาดุกใช่ไหมคะไปผัดไป
ใช่
แกะแต่เนื้อ
ใช่
แกะแต่เนื้อเอาไปตำแล้วเอาไปผัด
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันออกมาเป็นลูกกลมๆแบบนี้ได้ยังไงคะ
ผัดเสร็จแล้วเราก็พักไว้สักแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็เอามาปั้นปั้นเป็นลูกอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ชุบไข่ทอด
เอามาปั้น ค่ะ อ๋อข้างนอกนี่คือไข่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไข่
บีมทราบมาว่าตัวเนี้ยกับข้าวเมนูเนี้ยสำคัญสำหรับข้าวแช่มากเลย
ใช่ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ยังไงอะคะ
ตัวนี้จะขาดไม่ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวแช่ภาคกลางหรือข้าวแช่รามัญ ลูกกะปิจะต้องมีค่ะ
อืม เขาบอกว่าข้าวแช่อร่อยไม่อร่อยอยู่ที่ตัวนี้เลยถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เมื่อกี้ที่เราแนะนำมาเนี่ยต้องเอาไปปรุงอะไรด้วยไหมคะหรือว่า
ปรุงค่ะก็ปรุงน้ำตาลปรุงเครื่องปรุง
ปรุงรส
ปรุงรสทั่วไป
ปรุงรสนิดหน่อยค่ะปรุงรสนิด
ใช่ค่ะ
เลย
หน่อย แต่ลูกกะปินี่ก็คือจะทำนาน
จะออก
อืม
จะใช้เวลานานมากค่ะเราจะทำทีเดียวเยอะ
ผัด ใช่
อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ทางร้านก็ทำเอง
ใช่ค่ะ
ๆใช่ค่ะ
เพื่อนำมาจำหน่ายในเมนูนี้นั่นเองค่ะปลาป่นล่ะคะปลาป่นอันนี้
ปลาปนตมะ
สามารถซื้อซื้อทั่วไปได้เลย
ซื้อได้
ปลาป่อนซื้อก็ก็เหมือนกับหมูหมูอะค่ะ เราใช้จำนวนเยอะเราก็จะซื้อค่ะ
อ๋อ อย่างสองเมนูนี้เราจะหาซื้อได้จากที่ไหนบ้างอะคะ
เอ่อก็ทั่วไปค่ะ
ตามตลาดก็
แต่ต้องเลือก
ใช่
สามารถหาซื้อได้ทั่วไปเลย
ใช่ค่ะแต่เราก็มีร้านประจำเราต้องก็ต้องคัดเลือก
ที่แบบเรามั่นใจแล้วว่า
ใช่เราคัดเลือก
อร่อยแน่นอน
ใช่ค่ะ อย่างหมูฝอยเนี่ย ก็จะต้องรสชาติก็ไม่หวานแหลมจนเกินไปอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอ่ะหมูฝอยเทคนิคการเลือกก็คือต้องไม่หวานแหลมจนเกินไปแล้วปลาป่นล่ะคะปลาป่น
ปลาป่นก็ต้องดูว่าเป็นก้อนไหม
อ๋อ
ของที่ร้านก็จะใช้ร่วนๆหน่อย
แห้งๆค่ะ
ค่ะนี่คือกับข้าวหลักๆใช่ไหมคะในเมนูข้าวแช่รามัญแล้วอันนี้ล่ะคะไข่เค็มกับกะละแมล่ะคะ
แห้งๆค่ะ ค่ะ ไข่เค็มกับกะละแมก็จะตัดรสกันนะคะ เพราะว่าพวกนี้มันจะหวานใช่ไหมคะ พวกนี้พวกนี้จะหวาน
ค่ะ
ไข่เค็มก็คือตัดรสกัน กะละแมก็จะเป็นอ่าทานทีหลัง
อืม เป็นของหว
ใช
ของห
าน
่
วานทานทีหลังกะละแมกับแตงโม
แตงโม
แล้วก็จะมีมะม่วง
อืม
มะม่วงก็คือตัดรสชาติ
แบบถ้าเกิดเลี่ยนใช่ไหมคะ
เลี่ยน ใช่ค่ะ ตัดรสชาติเลี่ยน
ทีนี้เขาบอกว่าการทานข้าวแช่จะทานแบบข้าวต้มกุ้ยไม่ได้นะมีวิธีการทานวิธีการทานที่ถูกต้องคือยังไงคะ
ไม่ได้เด็ดขาดค่ะ ค่ะ เราต้องทานกับข้าวก่อนนะคะ เริ่มจากของคาวก็คือของคาวนะคะ
ค่ะ
ทานกับข้าว ทานกับข้าวแล้วก็ตักข้าวตามทีหลัง เราจะไม่ตักลูกกะปิลงในข้าวนะคะ
ไม่ได้เหรอคะ
รสชาติเปลี่ยนทันทีค่ะ
อ๋อ
แล้วจะมีความคาวขึ้น ลูกกะปิก็จะคาวขึ้นเพราะมีกะปิมีปลาดุก
อืม
ค่ะ เราต้องทานทีละคำ
ค่ะ
หลังจากที่ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็ของหวานตามตามทีหลังค่ะ ต่อ
ก็คือถ้าเกิดเราอยากจะทานอะไรเนี่ยก็อย่างสมมุติอยากทานหมูฝอย
ตักหมูฝอยคำหนึ่ง
ก็จะหมูฝอยเข้าปากก่อน
ค่ะ
แล้วก็ค่อย
ตักข้าวค่ะ
ตักข้าว ตามเข้าไป
ค่ะ
อยากจะทานลูกกะปิ
ก็ตักลูกกะปิก่อน
เข้าไปก่อน
ค่ะ
แล้วก็ข้าวตามไป
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นค่อยเอ่อถ้าเกิดรู้สึกหวานไปก็ตัดเลี่ยนด้วย
ตัดด้วย มะม่วง
มะม่วง
ค่ะ
หรือผักต่างๆ แล้วค่อยทานของหวานตามเข้าไป
ค่ะ
ซึ่งในเมนูนี้เนี่ยก็จะมี
ค่ะ มีแตงโม
แตงโม
มีเอ่อมะม่วง มะม่วงเปรี้ยว
ค่ะ
ใช้มะม่วงเปรี้ยวนะคะตัดรส
แล้วก็มีกะละแมด้วย
มีกะละแมด้วยค่ะ
ที่บิมรู้มาที่ร้านของเราความพิเศษอีกอย่างหนึ่งข้าวแช่ไม่ใช่เอาข้าวไปแช่ในน้ำแข็งทั่วไปธรรมดา ไอ้ความหอมที่เราได้มาเนี่ย แนะนำหน่อยได้ไหมคะว่าของเรามันมีความพิเศษยังไงบ้าง
ค่ะ ข้าวนี่เวลาเราหุงนะคะ เราก็ต้องแบบเอาไปล้างซาวให้ ให้ใสค่ะ แล้วก็ไปหุง
อ๋อกี่น้ำอะคะถึงจะใสแบบเราจะต้อง
ก็เรากะไม่ได้เราต้องดู
จนกว่าตัวเมล็ดข้าวเนี่ยจะใส
ใช่ ค่ะจะใสใช่
ใช่ค่ะ
ถึงจะใช้ได้
จะใช้ได้
แล้วก็เอาไปหุงค่ะ
เอาไปหุงเป็นข้าวทั่วไปเลย
ค่ะ
เป็นข้าวสวยทั่วไป
ค่ะ
หลังจากนั้นล่ะคะ
แล้วก็น้ำนี่จะเราเอาน้ำเปล่าเนี่ยค่ะ น้ำต้มสุกอะค่ะ
ค่ะ
อบควันเทียน
เพื่อให้มีความหอม
ความหอมค่ะ
ตามสูตรทั่วไปเนี่ยเขาจะเอาไปอบควันเทียนไหมคะ หรือว่าอันนี้เป็นเทคนิคพิเศษ
อันนี้ของร้านเราเลยค่ะ เราจะอบควันเทียนสดๆที่ร้านเลย
เพื่อความพิเศษของลูกค้าที่มาทานข้าวแช่รามัญของเรา
ใช่ ค่ะ เราจะอบไว้เองค่ะ
อืม แล้วก็ใส่น้ำที่อบควันเทียนลงไป
ค่ะ
ตามไปด้วย
ดอกมะลิค่ะ
น้ำแข็งเอาดอกมะลิ แล้วก็ดอกกุหลาบ แล้วก็น้ำแข็งนั่นเองเพื่อความ
ใช่น้ำแข็งค่ะ
ใช่ค่ะ
ชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำ ส่วนมากแล้วข้าวแช่รามัญเนี่ยเขาจะทานกันช่วงไหนอะคะ
หน้าร้อน
หน้าร้อนเมษาค่ะ
ต้องทานเลยดับร้อน
ของของเราก็เริ่มขายตั้งแต่เมษาทีนี้ปรากฏว่าลูกค้าชอบ
อืม
แล้วลูกค้าก็ถามมาเรื่อยๆก็ช่วงนี้ช่วงนี้ฝนตกก็ขายไปเรื่อย
ขายเรื่อยๆขายหมด
<laughs> จะฝนตกจะแดดออกจะหนาวแค่ไหนก็ยังมีเมนูนี้
ๆค่ะ ใช่ลูกค้าถามค่ะ ใช่มีค่ะ ตอนนี้ยังมี
โอ้เล่าถึงที่มาของการเริ่มขายเมนูข้าวแช่ราข้าวแช่รามัญของที่ร้านหน่อยได้ไหมคะ
ก็ที่ร้านจะก็คือที่ที่ที่จริงๆก็คือร้อน พอเมษาก็คืออากาศร้อนที่ร้านเราไม่มีแอร์นะคะ
อ๋อ
เราจะเป็น open air ทั้งหมดเลยทีทีนี้อากาศร้อนก็คิดว่าจะทำเมนูไหนให้ลูกค้าได้ทานชื่นใจ ก็มาจบที่ข้าวแช่
อืม เพราะว่าตอนแรกเราขายแค่อาหารใต้ โอ้โหเผ็ดร้อนดุเดือดเลย
ใช่ค่ะเผ็ดร้อนใช่ค่ะอืม
อยากจะมีเมนูที่คลายร้อนด้วย
คลายร้อนด้วย
ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะสำหรับการ
ก็ก็ก็ดีมากค่ะดีมากค่ะ
ดีมากเลยค่ะ
ดีมากจนตอนนี้ก็ยังต้องขายฝนตก
เวลวิธีการเสิร์ฟเราก็จะเสิร์ฟแบบนี้เลย
เสิร์ฟแบบนี้เลยค่ะ
เซตแบบนี้เลยค่ะ
จัดเต็มเลยหนึ่งเซตราคาเท่าไหร่คะ
ใช่ สองร้อยห้าสิบเก้าบาทเองค่ะ
สองร้อยห้าสิบเก้าบาทได้ข้าวสองถ้วยแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ ตามนี้เลยค่ะ
โอ้โห
กับข้าวหกอย่างแล้วก็มี ผลไม้ มีข้าวสองถ้วย
คุ้มค่ามากๆ สองร้อยห้าสิบเก้า บาท ตอนนี้จากตอนแรกที่เราเปิดแค่ช่วงเมษาฤดูร้อน
ค่ะ
ลูกค้าติดใจมาก คิดว่าเขาติดใจจากตรงไหนคะ ความพิเศษของเรา
ข้าวเราด้วย ข้าวเราหอม
ข้าวเราหอมค่ะแล้วก็ลูกกะปิเราก็
ใช่ อร่อย
ไม่แพ้ใคร
อ
ใช่
ื
<laughs> ลูกกะปิเราก็ไม่แพ้ใครค่ะ
ม เป็นความเด็ดของทางร้านเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
นี่คือความพิเศษของเมนูที่ทำให้ลูกค้าติดใจไม่ใช่แค่ช่วงเมษาเท่านั้น แต่ตอนนี้เนี่ยเราเปิดขายตลอด เปิดขายทุกวันไหมคะสำหรับเมนูนี้
ทุกวันค่ะ
ทุกวันต้องแบบสั่งจองล่วงหน้าก่อนไหม
จ้ะ
หรือว่าเข้ามาแล้วก็บอกได้เลย
ไม่ค่ะ เรามีตลอดอะ
ทานได้เลยค่ะ
ค่ะ
แต่บางบางครั้งลูกค้าก็เอ่อเหมือนไม่อยากรอนานโทรมาโทรมาสั่งก่อน
ค่ะ
เราก็จัดเตรียมไว้ให้
อ๋อ
แต่ถ้าเข้ามา walk in เข้ามาก็ทานได้เลยค่ะเรา
ก็มีให้ทาน
มีมีให้ทานตลอดค่ะ
หนึ่งเซตราคา สองร้อยห้าสิบเก้า บาท สามารถทานได้ถึง สองคนนะคะ
สองท่านค่ะ
สามารถ walk in เข้ามาได้ ทีนี้นอกจากเมนูข้าวแช่รามัญแล้วแนะนำเมนูอื่นๆในร้านด้วยได้ไหมคะ ว่ามีเมนูอะไรบ้าง เผื่อใครที่รับชมอยู่เนี่ยจะได้ตามไปทานกันค่ะ
ค่ะที่เอ่อก็ไม่แพ้ใครเหมือนกันก็คือขนมจีน
น้ำยาปู
ขนมจีนน้ำยาปู
อืม
ที่ร้านเราจะขายเป็นเซตนะคะ
ค่ะ
เป็นเซตก็คล้ายๆอ่าที่อื่นก็เป็นส้มตำถาดใช่ไหมคะของเราเป็นขนมจีนเซตกระด้งส้มตำเซตกระด้งส้มตำมีทุกรสชาติยำมีทุกทุกอย่างค่ะส้มตำอ่าก็มีตำทั่วไปแต่เป็น
ค่ะ
จัดเป็นเซตกระด้ง
จัดเป็นเซตให
เซตกันนก
ใช่
ค่ะแล้วก็มีเครื่องเคียงมีไก่ทอดมีหมูยอมีพวกพวกพวกอันนี้พวกเครื่องเคียงพร้อมแล้วก็น้ำยาปูน้ำยาปูก็เป็นเซตกระด้งค่ะ
้ นี่คือเมนูหลักๆที่ห้ามพลาดเลย
ห้ามพลาดค่ะ
แล้วในโซนของแกงใต้ล่ะคะ
แกงใต้ก็ทั่วไปอะค่ะคั่วกลิ้งแกงเหลืองแกงส้มแกงพริกอ่าไก่ต้มขมิ้นแล้วก็มีหมูฮ้อง
หมูฮ้องก็มี
หมูฮ้องมีค่ะ
หมูฮ้องนี้จะเป็นหม
หมูสามชัู้นตุ๋นคล้ายๆหมูพะโล้แต่ก็คือจะ
เออ
ขลุกขลิกขลุกขลิก
คล้ายๆหมูหวานก็ไม่ใช่หรือ
ใช่ใช่ ไม่ไม่ไม่
ไม่ใช่หมูหวาน
คล้ายๆจะคล้ายๆหมูพะโล้มากกว่าด้วยเครื่องแต่จะเป็นแห้งๆขลุกขลิกขลุกขลิกแล้วจะเข้าเครื่องกว่า
อ๋อ จะเป็นยังไงต้องไปลองทานกันค่ะที่ร้านปิ่นโตนามีตาลนั่นเอง
ใช่ค่ะ ปิ่นโตค่ะ
ถ้าร้อนก็มาทานข้าวแช่รามัญ ถ้าอยากจะทานแกงใต้ก็มีหลายเมนูให้เลือกเลยค่ะ หรือว่าจะเป็นพวกขนมจีนน้ำยาปูก็มีการจัดเสิร์ฟแบบรูปแบบพิเศษของร้านเลย แล้วก็ส้มตำเราก็ตำกันให้แบบหลากหลายรสชาติ
ค่ะ
ค่ะ
ท่านไหนอยากได้แบบไหนก็ request ได้เลยนั่นเองค่ะ นี่คือเมนูต่างๆของร้านปิ่นโตนามีตาลนั่นเองค่ะ ถ้าอยากจะทานเนี่ยเมนูอาหารที่ร้านเนี่ยราคาเริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่คะ
เมนูอ่าถ้าเป็นราดราดแกงนะคะราดข้าวทั่วไปก็ห้าสิบบาทหนึ่งอย่างก็ห้าสิบบาทสองอย่างก็ห้าสิบบาท
อืม ค่ะ
สามอย่างเจ็ดสิบบาทอ่าแต่ถ้าเป็นเมนูของทอดที่เป็นปลาเป็นตัวปลาของเราก็คือปลาราดพริกก็ตัวละหนึ่งกิโลขึ้นก็ราคาก็แล้วแต่ร้อยยี่สิบ
ค่ะ
ขึ้นประมาณนั้นค่ะ
ถ้ารวมทุกประเภทแล้วไปที่ร้านปิ่นโตนามีตาลเมนูที่ห้ามพลาดที่จะสั่งเลย
ก็มีชุดข้าวแช่นะคะ ชุดข้าวแช่แล้วก็มีชุดขนมจีน
อืมนี่คือสองอย่างนะคะที่ถ้าเกิดไปแล้วเนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะคุ้มค่าทุกเมนูนะคะถ้าจะไปทานไปได้ช่วงเวลาไหนบ้างพิกัดร้านอยู่ที่ไหนคะ
ค่ะ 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 ร้านเปิด เจ็ดโมงถึงหกโมงเย็นนะคะ เจ็ดโมงถึงหกโมงเย็นทุกวัน เอ่อ ไม่มีวันหยุดนะคะ ถ้าวันไหนเราหยุดเราจะแจ้งหน้าเพจให้ลูกค้าได้รับทราบล่วงหน้านะคะ เอ่อร้านอยู่แถวเชิงสะพานปทุมหนึ่งนะคะ
อืม
หรือว่ามอปทุมนะคะ มอปทุมจะใกล้ๆแถวนั้นบริเวณนั้นนะคะ มาจากเมืองปทุมก็ลงสะพานข้ามแม่น้ำสะพานปทุมหนึ่งทางไปรังสิตอะค่ะ
อยากจะติดตามเมนูต่างๆหรือว่าติดตามเมเอ่อข่าวสารต่างๆของร้านเนี่ยติดตามได้ช่องทางไหนบ้างคะ
ค่ะ ที่ร้านก็จะมีเพจร้านนะคะ Facebook เพจร้าน ชื่อร้านเลยค่ะ ปิ่นโตนามีตาลนะคะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของที่ร้านก็ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด สาม หก ค่ะ
สามารถติดต่อไปได้เลยค่ะเชื่อว่าวันนี้คุณผู้ชมคงจะอดใจไม่ไหวแล้วเข้าไปรับชมเข้าไปติดตามต่อในเพจของร้านปิ่นโตนามีตาลได้นะคะเปิดทุกวันเลย
ค่ะ
ตั้งแต่เจ็ดโมงถึง
หกโมงเย็นค่ะ
หกโมงเย็นนะคะไปแล้วจะได้เจอพี่แมวกับพี่อุ๋ยหรือเปล่าคะ
เจอค่ะอยู่ร้านทุกวันค่ะ
เจอค่ะ
คอยต้อนรับคุณผู้ชมหรือว่าลูกค้าทุกท่านนะคะที่ไปรับประทานอาหารที่ร้านนั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่แมวกับพี่อุ๋ย
ค่ะ
ค่
มากๆเลย
ขอบคุณมากค่
ะ
นะคะที่มาแชร์เทคนิคดีๆรวมไปถึงความรู้ที่เกี่ยวกับข้าวแช่รามัญค่ะให้กับพวกเราได้รับชมกันนั่นเองใครที่รับชมแล้วชื่นชอบนะคะอยากจะตามไปทานที่ร้านก็สามารถไปได้ค่ะที่ร้านปิ่นโตนามีตาลนั่นเองวันนี้ได้รับองค์ความรู้เยอะมากเลยโดยเฉพาะในเรื่องของวิธีการทานข้าวแช่แล้วก็เมนูกับข้าวต่างๆในเรื่องของข้าวแช่รามัญค่ะวันนี้ก่อนที่เราจะจากกันไปค่ะพี่แมวมีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่บ้างไหมคะ
ะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ กรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะ ที่ให้เกียรติทางร้านปิ่นโตนามีตาลนะคะ นำอาหารหลากหลายนะคะ มาในรายการขอบคุณมากเลยค่ะ
ใครที่อยากจะเจอพี่แมวกับพี่อุ๋ยก็สามารถตามไปได้ที่ร้านปิ่นโตนามีตาลนั่นเองค่ะวันนี้ขอบคุณพี่แมวกับพี่อุ๋ยมากๆเลย
ขอบคุณค่
ค่ะ
นะคะที่มาแชร์เทคนิคดีๆวิธีการทานข้าวแช่รามัญรวมไปถึงวิธีการทำค่ะกับข้าวในข้าวแช่รามัญให้กับพวกเราได้รับชมกันนั่นเองค่ะขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ะ ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะในครั้งหน้ากับรายการศิลป์สร้างทางอาชีพเราจะมีเมนูอาหารอะไรหรือว่าเรื่องราวอะไรนะคะมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ทำความรู้จักกันติดตามได้ค่ะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วค่ะบิมต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ